สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูแรกกันเลยนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เปิดกันด้วยเมนูแรกเลยนะครับ
ดีไม่ไปรังสิตนะ ลูกค้ามาทักหารังสิตทุกวันเลย <laughs> กับเมนูกุ้งสุกนะคะ ไข่ปลาแซลมอน ไข่ปูหมึกไข่ค่ะ เนี่ยมาวันนี้ถือว่าโชคดีได้กินไข่ปลานะ เพราะว่า มันของมันขาดที่หนึ่งไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เขาบอกว่าของเข้า ถ้าไม่เข้าก็จะเลื่อนไปเป็นวันที่สิบเลย
ออเดอร์จะส่งต่างจังหวัดก็ไม่แน่นะเจ๊หนึ่งอาจจะเลื่อนนะ
นี่พี่หนึ่งก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ต้องดูจากไข่ปลา ถึงจะแจ้งได้ไง ก็คือพรุ่งนี้แหละเขาแจ้งมาเราถึงจะแจ้งลูกค้าได้
เพราะว่าเราอะใช้ของสดไม่ได้สต็อกของนะเจ๊หนึ่งเนาะ
ใช่ มันวันต่อวัน แต่ไข่ปลาเจ๊ตุนแล้ว
ได้
แต่มันไม่พอหรอก เพราะเราขายทุกวันด้วยไง
เรามาเปิดกับเมนู
หมึกไข่นะคะ ไข่ปู ไข่ปลา แซลมอนกุ้งสุกค่ะ จ้า อ่ะ ปึ๊บ มันจะน่ากินตอนราดเนาะ นี่เขาจะราดแล้ว อ่ะ จ้า ตามด้วยไข่ปลาค่ะ เนี่ยเจ๊ก็เหลืออยู่ประมาณแค่นี้หมดสต็อกแล้ว แต่หมึกน่ากินมาก ไข่ปลา ไข่ปู นี่ ตบท้ายได้ค่ะ
ยังไม่หมดนะเจ๊หนึ่ง
แซลมอนอีกหนึ่งชิ้นค่ะ นี่จ้า เรียบร้อยค่ะ กับหมึกไข่กุ้งสุก
ได้ค่ะ
ไข่ปลาแซลมอน ไข่ปูนะคะ เรียบร้อยจ้า ไปดูเมน ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วเจ๊หนึ่งเนาะ
จ้า อามาเลยอ่ะลูก
จ้า
ใส่น้ำปลาร้าไหมคะ ไม่ใส่
ร้อยครับ
เมนูต่อไปค่ะ กับหมึกไข่หอยแครง ไข่ปู แซลมอนค่ะ ผลไม้รวมนะคะ
ผลไม้รวม
ได้ค่ะ
ตัวนี้มีมัมเบอรี่ด้วยนะเจ๊หนึ่งนะ
นี่เลยค่ะ หมึกไข่แน่นๆ หมึกไข่อย่างเดียวก็จุกละ
ตัวเดียวก็จบแล้วนะเจ๊ ผักนี่สามารถเลือกใส่ได้ฟรีเลยใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ
หรือจะใส่หมดเลยก็ได้นะครับไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับ
เป็นผลไม้รวม
วันนี้ฝนตกเยอะเจ๊หนึ่ง
ฉ่ำๆทุกวันค่ะพายุเข้ายาวเลยค่ะถึงวันที่สิบสองเลย เตรียมผลไม้ก่อนนะคะ
อืม
<laughs> อ่าหอยแครง ไข่ปู ตามด้วยแซลมอนนะคะ
แม่ลืมมัมมี่เปล่าโรยข้างบนเหรอ
โรยข้างบน แซลมอนค่ะ ใส่ไปเตอะของเราเอง เดี๋ยวพอเหลือไว้มันก็ไม่ดีพรุ่งนี้ ใส่ให้ฉ่ำๆไปเลย อ่านี่เลย กับมัมเบอรี่นะคะเดี๋ยวนะชอบมีไอ้นี่ คั่วมัมเบอรี่ติดมา จ้าเรียบร้อยนะคะ กับเมนูหมึกไข่หอยแครงไข่ปูแซลมอนค่ะ หมดไหมคะ หมดไหมคะ หมดนะ <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปค่ะ เมนูหมกไข่จ้า นี่เลยหมกไข่นะคะฉ่ำๆ สักครู่นะจ๊ะถือไว้ก่อนเดี๋ยวได้ทำเลยตอนนี้นะจ๊ะ ปึ๊บจ้า นี่ค่ะ กับเมนูหกไข่นะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า ฉ่ำๆเลยนะคะ จ้าเมนูต่อไปจ้า ยำต่อไปนะคะแซลมอนไข่แมงดากุ้งสดนะคะ แซลมอนไข่แมงดากุ้งสดปลาร้าเผ็ดกลางข้าวโพด วากี้วนไปไหนมา
ไปหาอะไรรองท้องมา แต่ว่าจะกินอันนี้เป็นเมนูหลัก
หลักไม่ได้เดี๋ยวท้องเสียมันเผ็ด <laughs> ต้องไปหาอย่างอื่นหลักก่อน
ตัวอื่นล่ะ
มีคนถามมาเยอะเลยว่าเจ๊หนึ่งขายเดือนไหนเจ๊หนึ่งที่ไปฟิวเจอร์อะ
เดือนกันยาค่ะ
เดือนกันยานะครับบางคนไม่อ่านวันไง
จ้ะไม่ต้องไป ไม่ต้องไปอ่านวันไม่อ่านเดือน
ไม่ไม่อ่านเดือน เออ
ไปเดินหาให้ตายก็เหนื่อยเปล่า <laughs> เจ๊ยังไม่ได้ไปนะ ตั้งร้านอยู่ตรงไหนคะ บอกอยู่ประจวบ ไม่ใช่ค่ะ ตรงฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์เจ๊ยังไม่ได้ไปนะคะ ดูเดือนนิดนึง ลูกค้าไปเดินหาแล้ว
คือคือไปถาวรเลยครับ
ไม่ไปแค่ออกบูธค่ะ
เป็นงานเหรอ
สามวัน สองสามสี่ค่ะ ที่หนึ่งไปอีเวนต์เฉยๆ ไม่มีสาขาที่จะไปเปิดที่นู่นนะคะ มีเพียงแต่ว่าเราไปออกบูธเฉยๆนะคะ นี่เลยค่ะ กับกุ้งสดไข่แมงดาแซลมอนจ้า เรียบร้อยค่ะ สายมือเลยจ้าลูกค้าจ๋า
เมนูต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนู สี่ไข่นะคะ กุ้งสุกจ้า ปลาร้าไหมจ๊ะ หมึกกุ้งนี่ก็กุ้งสุกใช่ไหมจ้ะ ปลาร้าทั้งคู่นะลูก กับเมนูสี่ไข่กุ้งสุกนะคะ อันไหน อัน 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 อันที่สองนะ เพราะอันนี้เยอะแล้ว เอาเครื่องเยอะไปเยอะเครื่องนู้นนะ กับเมนูนี้นะคะ
วันนี้ผลไม้เรื่องอ่าผลไม้รวมครบเครื่องมากเลยนะ
ใช่ค่ะ มีอะไรก็ใส่อะค่ะ เก็บได้ก็ใส่หมด ไปเลย นี่เลย อันนี้ไข่ที่สองนะคะ มีหมึกไข่แล้วนะคะหนึ่งอย่าง ไข่แมงดา ไข่ปลาจ้ะ ต่อด้วย ไข่ปูค่ะ
อ่า
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูสี่ไข่กุ้งสุกค่ะ ฉ่ำๆกันเลยนะคะ เรียบร้อยจ้ะ เมนูต่อไปนะคะ กับหมึกไข่กุ้งสุกนะคะ
เป็นไข่กุ้งสุกใช่ไหม
หมึกไข่กุ้งสุกหอยแครง
แซลมอนด้วย ตอนนี้เจ๊หนึ่งอยู่ประจวบเลยเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้อยู่รังสิตนะจ๊ะ สองสามสี่ กันยานะคะ
โทรกันมาเยอะมากเลยนะครับ
เอ่อให้ลูกค้าช่วยอ่านเดือนนิดหนึ่งที่เจ๊หนึ่งโพสต์นะคะ บางทีไม่ใช่ใช่
วันนี้โทรมาเป็นสิบสายเลยอ่ะ
บางทีเราก็ไม่มีคนตอบหน้าเพจ ถ้าเจ๊หนึ่งไม่ตอบก็ไม่มีใครตอบนะ จ้า เพราะเดี๋ยวเราจะโพสต์สถานที่เวลาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่เปิดจะเปิดตามเวลาห้างเปิดปิดนะคะ แต่เราไปสองสามสี่กันยาค่ะ ไม่ใช่ อ่า เดือนนี้นะคะ อันนี้ยังสิงหาอยู่จ้ะ คือเดือนหน้านะจ๊ะ ต้นเดือนหน้าเลย
ไม่ต้องเข้ามาทางช่องพนักงานนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
เรามาพร้อมกันดีกว่านะห้างเปิดเนาะ
ใช่ค่ะ เข้ามาช่องไหนก็แล้วแต่ได้เวลาได้ได้คิวพร้อมกัน
บางคนแอบเข้ามาช่องพนักงานเจ๊หนึ่งมีเพื่อนแบบอยู่ในห้างอย่างเงี้ย มีนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้ะ แล้วก็ไม่มีรับหิ้วหน้าร้านนะคะ ที่ไปรังสิตนะคะ ขอให้ลูกค้า อ่า เราอยากให้ลูกค้าได้ทานทั่วถึงนะคะ จะไม่มีรับหิ้วนะจ๊ะ
จำกัดบิลละสองเมนูใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูกุ้งสุกหอยแครงหมึกไข่นะคะ ต่อด้วยแซลมอนจ้ะ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ อาจจะดึง อ่า ร้านยำมาช่วยนะเจ๊หนึ่งนะ ในตำนานนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้ะ
แต่ยังไม่บอกว่าใครนะครับ อาจจะมีคนไปช่วยเจ๊หนึ่งด้วยนะครับ
นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
เสริมทัพอีกแรง โหน่ากินมากเลยเจ๊หนึ่ง
อ้าว แล้วเมื่อกี้น้องเขาไปไหนแล้ว จะสั่งป่ะ เขาสั่งไว้ก่อนเมื่อกี้น้อง จ้า เรียบร้อยค่ะ กับเมนูนะคะ ม่อนหมึกไข่ กุ้งสุกหอยแครงนะคะ
มันไข่แท้นะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ
จ้า
ต่อไปนะคะ กับม่อนกุ้งสุกไข่ปูค่ะ
ต่อไปกันเลยนะครับ
แซ่บๆด้วยลูกค้าเน้น
ร้านเราก็มีทั้งหมดสามน้ำยำนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ ปลาร้า ไม่ล้านะคะ แล้วก็ยำแซ่บนะคะ
ยำแซ่บก็คือลาบนั่นเองนะเจ๊หนึ่ง
ที่ใส่ข้าวคั่วจ้ะ น้ำยำเราจะใส่ข้าวคั่วนะคะ นี่กุ้งสุกแล้วนะคะ ใส่นี้จ้า
เดี๋ยววันหยุดว่างๆก็เจ๊หนึ่งจะพาไปชิมร้านนู้นร้านนี้นะเจ๊หนึ่งนะ
จ้าจะพาชิมบ้างพากินบ้างนะคะจะได้ไม่เบื่อจะได้ไม่ต้องดูเจ๊คนเดียว
เพราะว่าประจวบไม่ได้มีร้านอร่อยร้านเราร้านเดียวนะเจ๊หนึ่ง
มีเยอะแยะเดี๋ยวจะพาไปบงสะพานบางสะพานต่างอำเภอบ้าง
มีหลายร้านเลยนะครับ
อะไรบ้าง
มัมเมอรี่ในสีตัดเลยนะเจ๊หนึ่งนะ
เดี๋ยวโรยข้างบนดีกว่า
สีคือหน้ามากเลย
น่าเผ็ดเนาะ
<laughs> ยังไม่หมดใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้ไข่ปูกับแซลมอนจ้ะ
ไข่ปูนะครับ ต่อด้วยแซลมอนนะครับ รู้สึกว่าสีมันจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยอะ
มันแดงเหมือนกันหมดตั้งแต่พริกแล้ว
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งไข่ปูนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
แซลมอนในสีใกล้เคียงกันมากเลย
นี่จ้ะ
นี่ครับ
นี่มาโปะท้ายด้วย อันนี้
นะ
มัมเมอรี่ค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นผลไม้รวมนะคะมัมเมอรี่
มัมเมอรี่เก็บแถวบ้านเลยนะเจ๊หนึ่ง
<laughs> ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนะครับเมนูนี้นะครับ ระวังนะครับ
อย่าตกน้ำนะ
เลย
จ้า
เมนูต่อไปครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูกุ้งสุกหมึกไอ้กุ้งสดหมึกไข่แซลมอนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาทันพอดีเลยนะ
จ้า ต่อไปค่ะ อ่ากับยำแซลมอนไข่ปลากุ้งสดนะคะปลาร้าเผ็ดน้อย เตรียมเอาปูใส่กระเป๋าใช่ไหม <laughs> ยักหน้า จ้า เผ็ดน้อยข้าวโพดมะม่วงปลาร้า
ไปฟิวเจอร์ไม่มีกระท้อนนะเจ๊หนึ่ง
ไม่มีค่ะ รอบนี้ไม่มีกระท้อนแล้วนะคะ หมดหน้าแล้วอ่ะ สั่งไว้ก็น่าจะไม่ได้นะ ที่ลูกค้าจะสั่งออเดอร์รอบเนี้ย คุณลุงบอกว่ามันร่วงเองโดยปริยาย ที่ว่าจะเก็บรอบสุดท้ายให้ น่าจะอยู่ไม่ถึง ม่อนกุ้งสดไข่ปลานะคะ เรียบร้อยค่ะ กับเมนูม่อนกุ้งสดไข่ปลานะครับโคตรม่วงจ้า เมนูต่อไปนะคะ
อืมแบบนี้แสดงว่า มั่ว
ไข่แครงไข่ปูปลาร้า
รถตาแอร์เป่าหน่อยจ้ะ
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ ฝากติดตามเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel นะฮะ
เมนูหอยแครงกุ้งสุกแล้วก็ไข่ปูม้านึ่งนะคะปลาร้า ไหลบัวมะม่วงนะจ๊ะ ฉ่ำๆปลาร้ากันเลยนะคะนี่ กุ้งสุกหอยแครงไข่ปู ม่วงไหล
ม่วงเนี่ยเหรอคะ สนใจ ยำก็เลยมั้ง
<laughs>
กลับไปยำด้วยเลยไหม
โอ้ยเธอขึ้นมาแล้ว
อืม
อุ้ยหน้าตาอุ้ยทำหูด้วยทำหูโป้
หูโปก
อืมทำหูแบบฟังอ่ะ นางรู้เรื่อง เอาลงมาหม้อเลยลงหม้อเลย ได้กลิ่นไง
มาแลกกับยำเลย
ได้กลิ่นแบบคาวๆอ่ะนะก็เลยลุกอ่านี่เลยค่ะ กับไข่ปูกุ้งสุกหอยแครงค่ะเรียบร้อยค่ะ อ่า จ้ะสามร้อยค่ะดูเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมเจ๊หนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
จ้าบ๊ายบายค่ะ